อยากทำน้อยหน่าให้ติดผลตลอดปีมีเทคนิคยังไงวันนี้ผมจะมาแชร์ให้ฟังครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้เราอยู่กันในป่าน้อยหน่านะครับผมจะมาแชร์เทคนิคในเรื่องของการทำน้อยหน่าให้มีผลได้ทานตลอดปีนะครับ ผลน้อยหน่านะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะออกในช่วงของเริ่มเข้าฤดูฝนนะครับแล้วก็จะ สุกช่วง กลางฤดูฝนหรือปลายฤดูฝนนะครับคราวนี้เราจะทำให้น้อยหน่าของเราเนี่ย เวลาเก็บผลผลิตไปแล้วอย่างต้นนี้นะครับเก็บผลผลิตไปเรียบร้อยไม่มีผลผลิตแล้วแต่เราจะทำให้น้อยหน่าของเราเนี่ยกลับมามีผลผลิตใหม่เนี่ยเราดูแลเขายังไงแล้วก็มีการทำยังไงเพื่อให้เขาติดดอกนะครับเทคนิคง่ายๆคือให้เราสังเกตเลยนะครับว่า จาก กิ่งหลักนะครับเขาจะมีกิ่งรองออกมาแบบนี้นะครับก็คือถ้าเราเห็นกิ่งแบบนี้เวลาเก็บผลผลิตไปแล้วนะครับมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเวลาเราดูนะครับมันจะเหลือคือบางทีบางสายพันธุ์เนี่ยใบมันจะรูดขึ้นไปเกือบจะสุดนะครับอย่างต้นนี้เป็น น้อยหน่าน่าจะเป็น L83 นะครับใบก็จะสูงขึ้นไปนะครับเนี่ยใบ L83 จะเป็นแบบนี้ใบก็จะสูงขึ้นไปแบบนี้นะครับคราวนี้ใบข้างล่างเนี่ยไม่มีให้เราสังเกตแต่ถ้าเกิด เราจะดูในส่วนของ ความยาวของกิ่งก็ได้นะครับโดยการทำให้น้อยหน่านะครับเขาติดดอกใหม่ก็คือเราจะทำการตัดแต่งเขาหลังจากการเก็บผลผลิตไปนะครับพอเราเก็บผลผลิตไปแล้วเนี่ยเรามาตัดแต่งโดย ตรง กิ่งตรงนี้นะครับเราจะมีการตัดนะครับอยู่ที่ความยาวจาก กิ่งหลักหรือว่าจากง่ามกิ่งที่เขาแตกออกมาเนี่ยความยาวอยู่ประมาณ 20-25 เซนนะครับ เพื่อให้เขาแตกยอดออกมาใหม่ซึ่งการแตกยอดใหม่ของเขานะครับจะมีดอกออกมาด้วยซึ่งการมีดอกมาด้วยเนี่ยมันจะเข้าสู่ช่วงหน้าหนาวก็ยังสามารถที่เรียกว่าทำดอกต่อได้ไม่เหมือนหน้าร้อนนะครับหน้าร้อนเนี่ยมันจะสลัดดอกทิ้งเพราะว่าอากาศร้อนนะครับแล้วก็ในเรื่องของความแห้งแล้งที่บริเวณโคนต้นก็จะส่งผลให้ ต้น น้อยหน่าของเราเนี่ยมันเขาเรียกว่า ใบมันจะไม่ติดนะครับพอใบไม่ติดเนี่ยคือ มันจะเลี้ยงต้นมันโดยการที่มันจะไม่ยอมแตกยอดแต่ถ้าเกิดเราจะบังคับเพื่อให้เขาออกดอกมาใหม่พอเราตัดยอดนะครับเราก็ให้น้ำครับให้น้ำเสร็จถ้าเกิดใครที่มีในส่วนของปุ๋ยอยู่นะครับก็สามารถที่จะให้ได้เพราะว่าถ้าช่วงที่เขาเริ่มแทงยอดมาใหม่เนี่ยเราบำรุงเขานะครับเพื่อที่ให้เขาสะสมอาหารได้เพียงพอนะครับดอกมาดอกสมบูรณ์ก็จะติดนะครับโดยเฉพาะช่วงที่ออกดอกแล้วเนี่ยดอกตูมนะครับเราใช้สารแคลเซียมโบรอนหรือที่เราเรียกกันธาตุรองเสริมนะครับฉีดพ่นเพื่อ ตอนที่ดอกบานแล้วนะครับ เขาจะได้ติดผลได้สมบูรณ์นะครับ หลังจากพอเริ่มติดผลนะครับตอนนี้เองเนี่ยผลไม้อื่นจะไม่ค่อยมีแล้วนะครับ ดังนั้นพอน้อยหน่าเริ่มติดผลแล้วเราจะต้องทำการห่อผลนะครับ ด้วยถุงพลาสติกกัน UV ก็ได้ถุงสีขาวแล้วห่อกระดาษแบบข้างนอกก็ได้ หรือจะเป็นถุงผ้าสปันสามารถ ห่อแล้วก็ป้องกันแมลงวันทองได้หมด ทั้งนี้ การที่เราจะทำให้เขา มีดอกก็เหมือนที่ผมบอกคือตัดกิ่งใส่ปุ๋ยดูแลห่อผลแค่นี้นะครับ น้อยหน่าเราจะมีเอาไว้กินในช่วงฤดูต่อจากฤดูที่น้อยหน่าวายแล้ว หรือมีน้อยหน่าทานตลอดปีก็จะใช้วิธีนี้เลย อย่าลืมบำรุงทางดินนะครับ หากใครมีในส่วนของปุ๋ยที่ใส่ในช่วงต้นฤดู เช่นเป็นสูตร 13 13 21 หรือ 8 24 4 9 25 25 พวกนี้สามารถเอามาใส่ได้นะครับ โดยเฉพาะต้นที่ไม่ได้โตมากแบบนี้นะครับ เราจะใช้ประมาณ 1 ช้อนแกงห่างจากโคนประมาณ 50 เซนโรยรอบ เพื่อให้น้อยหน่าเนี่ยมันดึงธาตุอาหารที่เราเสริมลงไปนะครับ จะได้ติดผลสมบูรณ์นะครับ ผลใหญ่นะครับ แล้วก็รสชาติออกมาดี เทคนิคก็มีประมาณนี้ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่เข้ามาติดตามชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับ สมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามชมก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆ ที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไป วันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ